สวัสดีค่ะ
เอาแล้ว
พบกับช่องยายวรรณไทบ้านหนองปอนะคะมื้อนี้ยายวรรณสิพามา ห้อย มาลัยไหว้พระนะคะห้อยมาลัยไหว้พระ
มาเลย
นี่ค่ะ แบบนี้นะคะนี่คือ ช่วงนี้ดอกมะลิมันจะบ่ค่อยออกดอก นี่ค่ะ ไหว้พระใส่หิ้งพระหรือว่าใส่หน้ารถก็ได้นะคะ
ศาลเจ้าก็ได้
จ้าบัดนี้เฮามาเบิ่งอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ในการร้อยมาลัย นะคะ มาลัยไหว้พระใส่หิ้งพระนะคะ ก็จะมีนะคะ ดอกรักปลอมรักปลอมหรือรักสดก็ได้นะคะถ้าหน้าใดรักสดหลายก็ใส่รักสดนะคะ อันนี้คือมะลิ ที่เฮาเก็บแล้วเฮานอกไว้นะคะนอกไว้ที่หรือว่า บ่นอกก็ได้ถ้า เฮาห้อยทันนะคะในกรณีเฮาห้อยบ่ทันหรือมันหลายเฮาอยากนั้นห้อยบ่ทันเฮาก็นอกตามคลิปที่ยายวันเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ ว่าวิธีนอกดอกมะลิอันนี้ มันจะนอกเห็นบ่คะอันนี้คือนอกแล้วยายวันนี่นอกแล้วผ่าแต่ยายวันแกะผ่าออกนะคะแต่ประมาณอาทิตย์ถึง2 อาทิตย์นะคะดอกไม้จะสดแข็ง แล้วก็ดอกบัวบานนะคะสำหรับคนที่ มักดอกบัวบานนะคะ แล้วก็มีอันนี้ดาวเรืองนะคะ ดาวเรืองไว้สำหรับเห็ดอุบะนะคะ แล้วก็มีริบบิ้นค่ะนี่ริบบิ้นค่ะริบบิ้นสีใดก็ได้แต่เฮาชอบนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะยายวันก็จะ ร้อย ให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวนะคะยายวันสิร้อยให้เบิ่งว่า วิธีห้อยเคยเฮ็ดคลิปไปแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ายายวันก็ จะเฮ็ด อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เบิ่งเรื่อยๆ แฟนคลับที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมนะคะ เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ช่องยายวันไทยบ้านปอเนี่ยนะคะ ขั้นตอนแรกคือนี่ค่ะ เมื่อเขาได้เข็มมาได้แล้วเขาก็จะมา เอาริบบิ้นนะคะ แล้วก็ เสียบเข้าไปนะคะ หรือว่าแต่ความถนัดของบางคนอาจจะ ห้อยดอกไม้ก่อนก็ได้นี่ค่ะ ห้อยผิดทาง นี่ค่ะ ก็เสียบแบบนี้ นี่ โฟม
โอ้
นี่นะคะมีโฟมน้ำเห็นมันลืมโฟมนี่เขาก็จะมาใส่โฟม ใส่โฟมสองดอก แล้วก็ตามด้วย ดอกรักนะคะ เห็นบ่คะ แล้วเขาก็จะห้อย เป็น แถวนะคะหาแถวเขาจะขึ้น ฐานแรกเขาจะขึ้นหาแถวก่อนนะคะ ช่วงนี้ดอกไม้มันบหลายเขาก็ อาจจะเฮ็ดแค่สามแถวนะคะอันนี้ได้แถวหนึ่งแล้วนี่เห็นบ่คะนี่ หาแถวนะคะวันนี้เขาก็จะขึ้นแถวที่สอง โดยเขาก็จะห้อย ตามแถวเดิมนะคะ ได้
มันออกได้เอากำลังที่ห้อง
เห็นบ่คะเห็นบ่
ใส่
โดยอันเสียบดอกไม้เนี่ยเขาก็เสียบตรงกลาง
เย็นเลย
ตรงกลาง
เย็นคักบ่นอนนี่เลยเดียว
นะคะตรงนี้
เย็น ผู้ใดกาแฟผู้ใดนมเย็น
ผู้หญิง
นี่นมเย็น
ตัวแม่กับน้ำเย็นตัว
นมเย็น นมเย็น ปาก นัวอาหาร
บ่ได้เลี้ยงเขาห้างธรรมดานี่ค่ะสามแถว สามแถวนะคะอันนี้สองแถวครึ่งบ่ อันนี้ค่ะนี่สามแถว แล้วก็เขาก็ปิดตูดด้วย ปิดตูดด้วยดอกรักแล้วก็
รัก
โฟมอีกสองดอกนะคะโฟมอีกสองนะก็แล้วแต่ห้าว่าห้าสิ นี่แต่ว่าเดี๋ยววันใส่สองนะคะ
โอ้สาม
สามบ่ ใส่สามดอก แต่ตรงนี้ใส่สองแล้วก็มาดอกรัก ก็นี่ค่ะดอกมะลิหนึ่งสองสามแล้วก็ตามเลยนี่ก็กินเขาก็ ปิดท้ายด้วย
เอาเรื่อง
ดาวเรืองนี่ค่ะ เอาก็ลูดลงนะคะ
ทางเขาเจ้าบ่มีซั่นบ่เลยจังได๋
นี่แต่ว่าอาจจะห้อย บางคนก็ห้อยบ่เป็นใช่ไหมมันก็จะ มาเรียนรู้ นี่นะคะ ในวันเฮ็ดศาสตร์เพื่อจะให้ผู้ใดอยาก ผู้ที่ต้องการหัดห้อยนะคะ มาเบิ่งอีกข้างนึงค่ะอีกข้างนึงก็ใส่ นี่เสียบเข้าไปแบบนี้นะคะ ใส่โฟมสอง ก็คือเฮ็ดคือเก่าแล้วค่ะ ตั้งแถวนะคะหาแถว เพราะว่าเฮาห้อยเป็นแถวนะคะ <laughs> กล่องลมเลย <laughs> นี่เอากับผูกงานมันนะคะ ตัด นี่ค่ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งนี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ
โอ้ย
ตากำฟมให้นะ
อ้ายจะแบ่งไหนอ่ะ เอาจะแบ่ง สีแดง มันหลายกว่ามันสิบานก่อน
เอาไปเลยเพราะว่า
เดี๋ยว
ยวน บางหม่องเขาเจ้าก็มัก แบบบานเนาะ
แม่นแล้วแต่ ผู้ซื้อก็ยังมักก็มี
หอมน่ะ มันหอมอันนั้น บางคนมันก็บ่มัก
คนเขาก็ซื้ออันบาน บานให้เมียเขา
แล้วแต่ผู้มักเนาะอันนี้มักสวยงาม
คนก็เอา
โอ้เหยียบเข็มเล่นเข็ม ไปน้ำขาน่ะ
ตาม
ไปหากิน
หืม
นั่นบ่ล่ะมาหากินเศษอาหารบ่
ไม่ใช่
อุ่นไปทางห้องท้อง
กิน กระดูกซะ
มันกิน
กินกลางซะ
เยอะแท้เลย
กลางเป็นลำไส้อักเสบ
นี่เหรอ ยังกินไว้ได้มาเนี่ย
มันมากเนาะ
มัก กลางกินดูก ฝนพายุสิเข้าตกบ่นี่
จะ เห็นว่า แต่ว่า ยายไพเราไปเราเรียนได้จักปีแล้ว
โอ้ยของก็
โอ้แต่เรียนสง
บ่
ให้เรียนเขาจะไปสอบเทอมแรก
เรียนกับครูเอบ่
บ่เด้อพุ่นในเมือง
อุ้ย สารพัดสั่งนั่นมันเราจะสินสารพัดสั่งเนาะ ส่วนนอกเรียนนั้นมันอยู่พุ่นบ่
แม่น
อยู่พุ่นเนาะ ศึกษานอกเรียน
มีคนเรียนบักหลายคือกัน
โอ้ยก็พอเข้าไปเรื่อยซุ่ม คอยชาวบ้าน จบป.4ที่ได้จบ6
ผู้ใดล่ะมาชวนเราไปเรียน
แล้วก็พวกนั่นน่ะ
อสม
พวกอสม
เขาให้ไปเรียน
เขาส่งเสริมเขาจะให้ออกสมาเรียนดิ
ไปเรียน เออเขาให้อสมเรียน
ไปก็มี
ให้มันจบม.6
อย่างต่ำก็ม.6
ยังจำกับม.6
ที่ได้จบนั่นแล้วก็
ก็ดีแล้วมีความรู้เนาะ
บ่ได้เสียก็ใครหรอก
เสียบ่เสียกระเทือนนี่บ่
บ่
บ่ได้เสียเขาเจ้าเสียให้ บนพวกหลวงมาเสียให้พวกได้รับบ่เสีย ถ้าเธอไม่ได้เสีย คนผู้อื่นเสียให้ยาไผละเสียเขาก็บ่รู้ ก็คือผู้หลวงทำตัวดีอยู่หรอกว่าบ่ได้เสียค่าเทอมข่อยว่า เขาไปเรียนอยู่
จะ นั่นสิเมื่อที่อันนั้น
ยืดไปใส่มือ
ว่าแล้วสิไปใส่เที่ยวเฝ้าตรงหน้าหน่อยแล้วตัวอัน
เราขึ้นหรือบ่
พอเฮ็ดนั่นน่ะก็เทื่อ ฮะ
เราขึ้นหรือบ่ที่นอนหน่อยบ่
โอ้ยแล้วก็ขึ้นแล้วแล้วขึ้นเอาเองแล้วนี่แล้ว
ขึ้นนอนละ
บ่ยังบ่ได้
นอนที่ว่าเย็นช่วยๆ
เหมือนลมแห้งๆนั่นกันอันนั้นอยู่ได้ว่าไงจ้ะยายบ้านสิมา ไอ อัปเดตคลิป อัปเดตไอ้ดอกมะลินะคะมะลิ นี่ค่ะช่วงนี้มันกำลังออกดอกนะคะ อันนี้คือปลูกใส่ดินไว้นะคะนี่ เห็นบ่คะดอก ขาวมาก อันนี้คือยังว่าท่านได้เก็บคือตอนบ่ายๆนะคะ บ่ายๆพอดีดอกมันก็สิพอดีเก็บช่วงนี้ดอกมันขาสั่นเขาจะเก็บดอกมันประมาณนี้ ปลูกดอกดาวเรืองผสม เดี๋ยวจะพาเบิ่งมะลิ ที่ปลูกใส่ทอนะคะ เห็นไหมคะ ดอกก็เต็มกันเห็นไหมคะการดูแลรักษาก็จะง่าย ให้น้ำให้ปุ๋ยมันก็จะได้เต็มที่มันจะบ่ ไหลไป ทางอื่นนะคะมันก็จะได้ เป็นของมันเลยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ กำลังเป็นดอกนะคะอันช่วงนี้ก็นะ ดอกลายค่ะแต่ดอกมันยังน้อยอยู่นะคะ ก็เก็บได้มือละลิตร2 ลิตรค่ะประมาณนี้อันนี้ปลูกประมาณได้ประมาณ8 เดือนนะคะ เดี๋ยวยายวันก็สิมาอัพ ให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ให้เบิ่ง ยายวันอ่อนค่ะตอนนี้ดอกมัน ผู้เพิ่นให้เพิ่นก็ดูแลรักษาดีนะคะ อันนี้คือดาวเรืองที่ ปลูกไว้ทำอุบานะคะถ้าบ่พอก็คือ เฮาก็ซื้อต่อจากแม่ค้าที่เขาจะมาขายให้นะคะ มาเบิ่ง ใส่ท่อปลูกบักพริกก็ได้ผลคือกันนะคะเนี่ย
เขาเจ้า มีคือ
ค่ะสำหรับคลิป ห้อยมาลัยใส่หิ้งพระนะคะ อันนี้คือห้อยค่อยไปขายนะคะ ไปส่งขาประจำ กะขอ จบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องยายวรรณไทบ้านหนองปอนะคะ อันนี้คือเรื่องบ่คะ เห็นบ่คะ ผู้ชายก็ยังห้อยได้เลยค่ะ บ่ว่าคนอายุประมาณเท่าใดก็ห้อยได้ค่ะ ห้อยง่ายนะคะ ใครสนใจก็ มา เบิ่งได้นะคะ มาเบิ่งมาเรียนได้นะคะ ยินดีสอนนะคะ สวัสดีค่ะ